ผมไม่ใช่หรอกครับเพราะผมอายเพื่อน
ฉุนเกินไปค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ใจกลางสยามสแควร์นะครับ เราจะมาเปิดประสบการณ์ The Experience กับเกมที่มีชื่อว่า แน่จริงอย่า Act ประสบการณ์ที่มีกับ Axe เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันไม่แพง
ถ้าผมฉีดแล้วเดินเข้าป่าอย่างเงี้ยสัตว์ป่าวิ่งหนีหมดครับ
กลิ่นมีแต่เด็กๆใช้อะ
เรามีน้ำหอมให้คุณ 2 กลิ่นกลิ่น A กับกลิ่น B คุณจะเลือกอะไรก็ได้ อย่าเลือกน้ำหอม Axe นะ ถ้าคุณเลือกน้ำหอม Axe เนี่ยผมล้อแน่นอน อันนี้ A นะ A อะดมดมดมเป็นไง A เป็นไงบ้าง
หอมสดชื่นดีฮะ
กลิ่นพรีเมียมดีครับ
กลิ่น A ได้กลิ่นแล้วรู้สึกแบบว่าสดชื่น
เหมือนแบรนด์เนมที่เคยใช้
อ่ะ B มา B
ผมว่ามันฉุนไป
กลิ่น B ฉุนไป
รู้สึกเวียนหัวครับ
ฉุนมากเลยกลิ่นบีอะน่าจะแอค
ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกคุณจะเลือก A หรือ B
A แล้วกันครับ
A เช่นกัน
เอะ
คาดเดาได้ไม่ยากว่าอันไหนคือ X
ไปดูเฉลยกัน 3 2 1 เฉลยคือ A คือ X Fine Fragrance Collection ครับ นี่โอ้ยเป็นไงล่ะ A ครับ X ไหนบอกไม่ชอบ X ไง
มันเหลือเชื่อ
แปลกใจที่ Axe ทำกลิ่นได้ luxu แล้วก็ดูแพงขนาดนี้ คาดเดาได้ไม่ยากว่าอันไหนคือ X
วันนี้ Axe มีของรางวัลปลอบใจให้อ่ะของรางวัลมาได้เลยครับผม เขียนว่า
ฉันชอบแอค
ผมชอบ Axe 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 ครับโคตรเท่เลยครับ เราอยากจะให้ทุกคน enjoy นะครับผมและก็อย่างที่บอกไปนะฮะ เปิดประสบการณ์ใหม่กับ Axe ได้เลย ตั้งแต่วันนี้นะฮะ ขอบคุณครับ
ใหม่ AXE Fine Fragrance Collection ที่สุดของกลิ่นหอมพรีเมียม หอมเกินคาด ติดทนนานเกินคาด